รถ ยามาฮ่าฟีโน่คันนี้เลยสตาร์ทไม่ติดนะครับ เนื่องจากไฟไม่ออกหัวเทียน นี่ครับคันนี้เราก็ได้ทำการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ ไฟไม่ออกหัวเทียนเลย ก็จะมาดูที่มัดไฟนะครับ แล้วก็พันเชอร์คอยนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาเช็คพันเชอร์คอยก่อนนะครับ ว่ามันใช้ได้หรือเปล่า จะใช้มิเตอร์นะครับ เช็คพันเชอร์คอยก่อน
จี้ไปที่ขั้วสายเลยนะครับ จี้ไปที่ขั้วสายเลย นี่ครับ ไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับ เงียบกริบ มันไม่ขึ้นนะครับ สายไฟน่าจะขาดหรือว่าพันเชอร์คอยอาจจะเสีย เอาละกรณีที่เรา ถ้าเราไม่มีมิเตอร์นะครับ เราใช้หลอด แอล อี ดี เช็คก็ได้นะครับใช้หลอด แอล อี ดี อันนี้จะเป็นสายสีแดงเนี่ยมันจะเป็นขั้วบวกของ แอล อี ดี ขั้วบวกเราก็จี้ไปที่ สีขาวคาดน้ำเงิน นี่ จี้ไปทีละสายก่อนก็ได้นะครับ ขั้วลบแล้วก็ไปที่สีขาวคาดแดง อันนี้ผมจะใช้หลอด แอล อี ดี เช็คนะครับ ปกติเนี่ย ถ้าเป็นพัชคอยเนี่ยเราใช้หลอด แอล อี ดี เช็คมันก็เช็คง่ายเช็คได้อยู่ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทนะครับ ดูซิว่าไฟมันขึ้นหรือเปล่า ถ้าสตาร์ทแล้วไฟมันกระพริบแสดงว่าพันเชอร์คอยใช้ได้ แต่ถ้าสตาร์ทแล้ว หลอด แอล อี ดี ไม่มันไม่ติดก็แสดงว่าพันเชอร์คอยมีปัญหา เราสตาร์ทดู เงียบกริบไม่มีเลย ไม่มีไฟเลย เดี๋ยวเราลองสลับสาย สลับสายดู บางทีถ้าเราสลับ เสียบสายไม่ถูกมันก็ไม่ไม่ติดเหมือนกันนะครับ เอาแล้วเมื่อกี้เราสลับสายเรามาสลับสายดูซิว่ามัน สลับสายดูแล้วมันจะติดไหม เอาละแน่นแล้วนะครับขั้วแน่นอยู่ เงียบกริบ คันนี้น่าจะมีปัญหาพันเชอร์คอยนะครับ พันเชอร์คอยมีปัญหาแน่นอน ตอนนี้เราก็ได้ซื้อตัวใหม่มาแล้วนะครับนี่ตัวนี้อันนี้ของใหม่อันนี้ของเก่านะครับ ก่อนอื่นให้เรามาเช็คระยะนะครับของรูน็อตนะครับ นี่รูน็อตจากแผ่นเหล็กตัวนี้นะครับ ว่าตัวเก่ากับตัวใหม่มันเท่ากันไหมนะครับนี่ระยะห่างมันเท่ากันไหมนี่ แบบนี้ได้นะครับได้อยู่ถ้าเกิดว่าเราซื้อมาแล้วระยะห่างตัวเนี้ย ระยะห่างรูน็อตเนี่ยมันไม่เท่ากัน มันห่างกว่าหรือว่ามันใกล้กว่าเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเวลาที่เราใส่เข้าไปในเครื่องเนี่ยแถบล้อแม่เหล็กมันจะมาชนตรงนี้นะครับปัญหา ก็คือถ้าเกิดว่าระยะมันไม่ได้เนี่ยมันจะชนแถบล้อแม่เหล็กชนตัวนี้จะเสียได้ เราต้องให้ระยะให้มันเท่ากันแบบนี้ถือว่าโอเคนะครับ ได้นะครับใช้หลอด แอล อี ดี ผมใช้หลอด แอล อี ดี เช็คง่ายกว่านะครับอันนี้เป็นหลอด แอล อี ดี มันจะมีสายขั้วบวกขั้วลบนะครับเราก็จี้ไปเลย จี้ไปเลย จี้ไปที่ขั้วนะครับขั้วสายเลย เส้นเส้นไหนก็ได้นะครับเราจี้ไปอันนี้หนึ่งเส้น แล้วก็ อีกขั้วสายหนึ่ง อีกขั้วสายหนึ่งเราก็จี้ไปที่ อีกเส้นหนึ่งนะครับนี่จี้ จี้เสร็จแล้วก็ใช้มือ บีบไว้ให้มันแน่นนะครับบีบไว้ให้มันแน่น แล้วเราก็เอาหลอด แอล อี ดี มาโอเค เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้ในการทดทดสอบนะครับ ใช้ประแจเบอร์อะไรก็ได้นะครับแต่นี่ เวลาแตะปุ๊บเนี่ยมันจะมีไฟกระพริบออกที่หลอด แอล อี ดี นะครับเห็นไหมครับ แบบนี้แสดงว่าใช้ได้นะครับ ถ้าเราแตะแล้วมันไม่กระพริบแสดงว่าเสียนะครับ เดี๋ยวเราใช้มิเตอร์วัดนะครับเมื่อกี้ใช้หลอด แอล อี ดี แล้วต่อไปเราจะใช้มิเตอร์วัด ตัวนี้เป็นตัวเก่านะครับตัวเก่าที่มันเสียแล้วเราจะวัดดูซิว่ามันขึ้นเท่าไหร่ จี้ไปเลย เห็นไหมครับไม่ขึ้นเลยนะครับ ขาดแน่นอนอันนี้ นี่ตัวใหม่นะครับ จิ้มไป อยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าเลย เอาละ วัดด้วยมิเตอร์ก็ประมาณนี้นะครับถ้ามันเสียมันจะไม่ขึ้นหรือว่ากรณีที่ มันขึ้นอยู่แต่ว่าค่ามาอาจจะเพี้ยนนะครับอาจจะเลยสามร้อยกว่า บางทีขึ้นไปสี่ร้อย ห้าร้อยแต่ว่าตัวนี้มันไม่ขึ้นเลย สายไฟน่าจะขาดด้านในนะครับ อันนี้ อันนี้อันของใหม่ ของใหม่อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้า นะครับ ยังไม่ได้ใส่เลยนะครับเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ ตัวนี้ จิ้มไปเลย ทำความสะอาดขั้วแล้วก็ปกีตะกั่วใส่ก่อน เวลาที่เราปกีสายไฟมันจะติดง่ายนะครับ โอเค ทีนี้เราจะประกอบเข้าไปเลยนะครับ เมื่อกี้เราลองเทสแล้ว เราเราลองเทสระยะแล้วมันได้อยู่ ระยะมันไม่เบียดนะครับ ใส่เข้าไปในตำแหน่งเดิม ใส่น็อตเลย ใส่น็อตแล้วเดี๋ยวเราไปเชื่อมปกติก็ได้นะ อันนี้ใส่ไปก่อนเนี่ย ใส่เข้าไปในตำแหน่งเดิม ก่อนอื่นเรามา test ดูอีกทีนึงนะครับว่า มันชนกับแถบล้อแม่เหล็กหรือเปล่า ใช้กระดาษใช้กระดาษ สอดเข้าไปในช่องว่างนะครับ นี่ ขยับได้นะครับถือว่าไม่ชนนะครับ ลองหมุนดู ไม่ติดนะครับไม่ติด ถ้ามันติด กับแถบล้อแม่เหล็กเนี่ยมันจะทำให้มันเสีย อันนี้โอเคระยะระยะมันสอดกระดาษได้นะครับ ถือว่าผ่านอยู่ นี่ผ่านนะครับ ตอนนี้เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเทสกันเลย เทสกันเลยนี่เรียบร้อยเอาละ โอเค อ่าตอนนี้ไฟหัวเทียนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทดูนะครับ โอเค ตอนนี้ก็สตาร์ทติดแล้วนะครับ